แล้วมึงไปกราบงานคืออะไร มึงโง่ งูหิวแต่มึงโง่อย่างนั้นเหรอ เนี่ยแล้วช่วยกรุณาตัดไปด้วยนะตัดไปด่ากูด้วยเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยควรด่ากูไหมเนี่ยตัดไปหน่อย อีกคนที่ตัดเกากูไปประจานจะได้จะได้รู้เนี่ยความเชื่อโง่ๆแบบเนี้ยมึงว่าไม่ให้กูด่าแล้วกูถามแค่เนี้ย มึงจะนั่งปกป้องอีกไหมมันเป็นความเชื่อเขามึงไปดูถูกประเพณีเขาทำตามๆกันมา ประเพณีเขาทำกันมาเขาไหว้งูกินหางมันเป็นความเชื่อมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันทำให้เป็นเงินแบบแบบกินกินแบบกินไม่มีวันหมดวันสิ้นมันกินตัวเอง เขาไหว้กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรโบราณเขาไหว้กันมามึงจะมาล้มล้างประเพณีการกินงูการบูชางูกินหางไม่ได้ อ้าวตัดไปด่ากูสิกูจะดูสิใครจะโง่กว่ากันอ้าว อ้าวทำไมทีนี้ไม่ตัดล่ะมึงทำตามๆกันมาไม่ใช่เหรอ ประเพณีที่มึงสืบสานกันมาน่ะนั่งก้มกราบสัตว์เดรัจฉานที่แดกตัวเองอะน่ะ กูลองดูสิ ระหว่างมึงกับกูรักษาประเพณีใครจะล้างมึงบอกว่าไม่ใช่ประเพณีได้ยังไงอ่ะก็กูเห็นมึงไปแห่แหนไปกราบกันน่ะ กูเห็นเอาแผ่นทองไปติดงูไว้น่ะดูสิ มึงจะรักษากันต่อไปไหมกูจะรอดูทำไมทีนี้ไม่ตัดไปล่ะตัดไปสิ ปกป้องหน่อยประเพณีเนี่ย ที่มึงมึงทำตามๆกันมาไปนั่งกราบนั่งไหว้งูกันเนี่ยงูแดกตัวเองเนี่ย อ่ะทำให้กูดูหน่อยปกป้องหน่อยสิความเชื่อเนี่ยทำไมไม่ปกป้องกันล่ะ แหม มึงเลือกที่รักมักที่ชังนี่ ประเพณีไหนใหญ่ระดับประเทศมึงไม่ว่า อ่าแต่ประเทศประเพณีไหนแบบดูโง่หน่อยกูไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวทัวร์ลงมันดูโง่เกินไปที่ประเพณีการกราบไหว้งูสัตว์เดรัจฉานล้มตายด้วยการเป็นบ่วงนาคบากูเห็นทีวีไปทำข่าวกันกูไม่เห็นมึงจะปกป้องความเชื่อนี้เลย แต่พอเวลาความเชื่อใหญ่ๆตัวโตระดับประเทศโอ้ยปกป้องกันจะเป็นจะตายด่ากูจะเป็นจะตายทีนี้ไม่เอาล่ะ นี่ไงมึงเอาสิไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเดี๋ยวงูไปฉกหำมึงนะมาฉกหำกูสิ มา แม่